วันนี้มารีวิวกุญแจครับ ถามว่าทำไมต้องรีวิวกุญแจ จริงๆก็เป็นเรื่องของกระเป๋าเดินทางนะ ถ้าจำได้ผมเคยรีวิวตัวกระเป๋าแชท ที อาร์ ห้าสิบ ไปแล้ว ตัวนี้มันจะมีช่องของซิปที่ใส่กุญแจได้ เพื่อนบางคนบอกว่าก็มันเป็นกระเป๋าอะไว้ที่รถโดนคัตเตอร์กรีดก็ขาด ใช่ผมไม่เถียง เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการจะแบบชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวอะไรอย่างเงี้ย การไม่ให้คนแบบเปิดกุญแจเราได้ซิปก็นิดนึง อันนี้ จริงๆมันมากกว่านั้นนะ เพราะว่าผมก็กะว่าถ้าเอาอันนี้ไปเดินทางด้วย ผมก็จะถอดกระเป๋าออก แล้วก็เอาไปวางที่เต็นท์ไม่ได้วางที่รถนะครับนี่วันนี้มีสองอันนะก็คือกุญแจนี้กับกุญแจนี้ อันหนึ่งเจ็ดสิบกว่าบาท อันนี้อีกแปดสิบกว่าบาทนะครับ ดียังไงตามมาตรฐานก็คือเป็นมาตรฐานของ tsa Travel Security Access ถ้าผมจำตัวย่อไม่ผิดนะ ไม่ใช่ <laughs> Travel Sentry <laughs> มั่วๆไปเรื่อย <laughs> เป็นมาตรฐานของอเมริกานะครับ โลโก้มันเป็นประมาณนี้ Travel Sentry นะครับ tsa tsa ใช้งานยังไง ตัวนี้กดปุ๊บ มันก็จะเด้งออกเป็นสายสลิง ใช้อันใหญ่ไม่ได้นะ กุญแจมันค่อนข้างเล็กอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือล็อกด้วยอันใหญ่อันนี้ก็ได้ รูนพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเป็นสลิงสวยๆ สีเหลือง มีหลายสีอยู่นะ รหัสเวลาใช้ก็คือจะตั้งให้ตรงๆตรงนี้ แล้วก็ปรับ default มาเนี่ยจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับประมาณนี้ทีนี้ถ้าเราอยากจะตั้งเนี่ยครับ เห็นปุ่มด้านล่างไหม กดลงไปเนี่ย กดแล้วมันจะยุบใช่ไหม ให้กดค้างไว้นะ กดค้างไว้ กดค้างไว้นะ ปึ๊บ แล้วก็หมุนรหัสที่เราต้องการ สมมติผมหมุนตรงนี้เป็นหนึ่งเลขหนึ่งแล้วกัน ก็คือหนึ่งร้อยเห็นไหม ปลดแล้ว ผมปรับไปเลขอื่น ผมปรับไปนี่อ่ะสองร้อยกดไม่ได้ละ เห็นนะ พอหมุนกลับหนึ่งร้อยนี่ไง แล้วผมก็ไปคล้องที่กระเป๋า มันก็เป็นกุญแจที่ประเภทแบบว่าสวยดีอ่ะ เห็นไหมสีเหลืองด้วย จะได้ตัดกับสีดำได้เห็นว่าเออล็อกกุญแจอยู่ เตือนทั้งขโมยเตือนทั้งเรา แล้วก็พับเข้าไปอย่างเงี้ย เอ้ย ลงตัวไว้ใช้ได้ เห็นไหมถือว่าโอเคอ่ะ อืม นี่คืออันหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเอาไว้ใช้กับกระเป๋าเดินทางตัวนี้นะครับ ที่เป็นกระเป๋าแหลกของมอเตอร์ไซค์ แต่อีกอันหนึ่งที่เอามาให้ดูอันนี้มันเป็นชุดที่มาพร้อมกันนะ นี่มาพร้อมสลิงที่เป็น เป็นอะไรเขาเรียกก็เป็นสลิงอ่ะเออแล้วก็ยืดได้หดได้นะครับ วิธีการในการตั้งรหัสเดี๋ยวผมเพื่อนดูก่อน ตัวนี้จะไม่เหมือนกันละ ตัวนี้ก็เป็นมาตรฐาน อ่า tsa เหมือนกัน เนี่ยมีมาตรฐานเหมือนกันเขาให้คู่มือมาด้วย นี่ให้ดูให้ดู นี่เป็น เป็นลักษณะของ dual lock ก็อันนี้มันไม่ได้ลงว่า tsa นะ ไม่ใช่ นะ ก็ไม่ใช่มาตรฐาน tsa นะครับ เวลาจะตั้งรหัสตั้งยังไงเพื่อนอาจจะงง เพราะตอนนี้รหัสมาจากโรงงานก็คือศูนย์ทั้งหมดเลย สี่ตัว ดึงเข้าดึงออกได้ <coughs> นะ ทีนี้ถ้าอยากจะตั้งหมุนกุญแจไปตรงนี้ หมุนตรงนี้ มันจะมีมุมหนึ่งอะที่กดได้อะ มุมนี้กดไม่ได้ มุมนี้ กด กดค้างไว้นะ แล้วก็เปลี่ยนรหัส สมมติผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น หนึ่งพัน เห็นไหม หนึ่งพัน เห็นนะ พอล็อกเงี้ย แล้วเราก็หมุน เพื่อเปลี่ยนรหัส มันจะล็อกละ ดึงไม่ออก เห็นไหม งั้นผมก็หมุนกลับมาใหม่ หนึ่งพัน ปลดล็อกได้นะ เออ ถามว่าแล้วผมเอามันมาทำไมในด้านหนึ่งมันเป็นแบบนี้ ของตายตัว ถามว่าผมมาทำไม ผมบอกแล้วไงว่าผมจะเอากระเป๋าเนี่ย เดินทางไปด้วย กับฮาร์เลย์เนี่ย แล้วก็ขี่ไปกางเต็นท์ ทีนี้กระเป๋าเนี่ย ถ้าเราเอามาวางกับพวกเต็นท์ cot แบบเนี้ย มันก็โป่งๆไง นึกภาพดิ นอนกลางคืนกระโปรงกระเป๋าวางไว้อะ เดี๋ยวแม่งหาย ก็กันเหนียวนิดนึง ดีกว่าที่แบบว่าไม่ทำอะไรเลย ก็คือล็อก อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าล็อกไง มาดูกัน แน่นอนนะ ผมก็คงจะต้องล็อกชุดนี้ก่อน กันไม่ให้เปิดซิป กันไม่ให้เปิดซิปถูกปะ ล็อกไปแล้ว แล้วมีอะไรอีกที่จะล็อก ก็ ผมจะคล้องเข้ากับตัว ชุด rack ตรงนี้ เห็นไหม เพราะมันเป็น rack ที่เป็นฐานพลาสติก เป็นรูอยู่เห็นปะ ผมก็จะเอาไอ้อันเนี้ย มาวางไว้ใกล้ๆกับที่นอนผม นะ แล้วก็ชุดเนี้ย เนี่ย นึกภาพออกนะ เนี่ย คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปเลย นี่ แล้วก็ไอเนี่ย ห้อยขึ้นมา นี่ แล้วก็ เราก็เอากุญแจเราอะ คล้องเข้าไป ล็อก จบ ปึ๊บ นะ ก็หมุนรหัส ล็อกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย กระเป๋าก็จะถูกล็อกไว้กับตัวขาของตัวเต็นท์ ล็อกข้างในนะ ไม่ใช่ขาข้างนอกพวกนี้นะ ล็อกข้างในนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนเนี่ย มันก็จะกลายว่าใครเฮ้ยแม่งแอบนอนมันนอนอยู่ มันไม่รู้เรื่องเว้ย เอากระเป๋าไป ตื่นเลยนะ จริง แล้วก็ มีรหัสต่อให้แบบว่าเอ้ยอยากจะแบบเฮ้ยแอบดู ไม่ได้ล็อกอยู่ กันเหนียว กันเหนียว พอดีกว่าที่เราไม่ล็อกอะไรเลยเพราะไม่งั้นเวลาที่เรานอนอยู่บางทีเราไม่รู้เรื่องนอนหลับลึกๆเนี้ย พวกชิวไปเรียบร้อยแล้วจบ อันนี้ก็คือมีกุญแจล็อกก็ถือว่าช่วยในระดับหนึ่งเลยเพื่อนคนไหนสนใจนะว่าผมซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ให้ราคาไม่แพงนะ ยอมรับได้นะครับแต่ก็ต้อง ดูแลนิดนึงนะไม่ใช่ประเภทแบบหูล็อกเสร็จแล้วก็มั่นใจไปเลยอะไรเงี้ยมันเอาครีมตัดได้พวกเนี้ย นะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อเพื่อจะได้ทราบว่าผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ